ราศีมังกร ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการเงินกำลังจะย้ายมาโยกนาโคจรเป็นสามแก่ลัคนา ก็จะส่งผลนะคะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับชะตาชีวิตของคุณ พระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามนะคะ ถ้าราหูโคจรมาให้คุณในดวงชะตาแล้ว ก็จะส่งผลให้เกิดลาภผลทำให้เจ้าชะตาจะร่ำรวย หน้าที่การงานก็จะมีการขยับขยายใหญ่โตมากขึ้น นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูจะย้ายเข้ามานะคะ อยู่ในราศีมีนในภพสหัชชะ ชาวราศีมังกรคุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้รับโชคจากดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนการเงิน และก็ยังมีเกณฑ์นะคะ จะได้รับลาภผลจากดาวพฤหัสที่ยังโคจรเป็นราชาโชคอีกด้วย นับจากนี้ไปนะคะ อีก สิบแปด เดือน ดาวพระราหูกำลังจะย้ายเข้ามา ทำให้คุณต้องเข้าไปพบเจอผู้คนมากขึ้น แล้วก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณได้เจอโชคลาภในแวดวงสังคมนั้นก็ได้ ดังนั้นนะคะ ชาวราศีมังกร จากนี้ต่อไปนะคะ คุณเองต้องเอาตัวเองออกไปภายนอกนะคะ ต้องกล้าที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง และต้องคิดไว้เสมอนะคะ ว่าจะไม่มีใครนะคะ ได้สิ่งใหม่ๆ ถ้าเกิดยังคงทำแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ใครที่คิดอยากจะค้าขายหรือว่าอยากจะทำธุรกิจก็ให้ตัดสินใจลงมือทำ ราหูโคจรอยู่ในภพสหัชชะก็แปลว่าการเดินทางนะคะ ที่ต้องออกไปเผชิญกับโลกภายนอก เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม เพื่อที่คุณนะคะ จะได้เห็นช่องทางนะคะ แล้วก็เห็นโอกาสที่มากขึ้น ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้าย แล้วก็จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร ก็คือในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จ จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตุลนะคะ ในภพกัมมะ ก็ย่อมส่งผลนะคะ ส่งผลดีในเรื่องของการงาน จะทำให้คุณมีโชค มีลาภ มีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการงาน ผู้ใหญ่จะเมตตาคอยให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ แต่เมื่อดาวอังคารนะคะ ไปอยู่ในราศีตุล ก็จะส่งผลนะคะ ให้มีความขี้เกียจ มีความเบื่อหน่ายนะคะ ในงานที่ทำก็ได้ จากนั้นนะคะในวันที่ สิบห้า ตุลาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพกรรมมาอีกนะคะ เมื่อดาวพุธกับดาวอังคารเข้ามาโคจรร่วมกัน ก็ต้องระวังคำพูดคำจานะคะในที่ทำงานของคุณ อาจจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันก็ได้ หรืออาจจะเกิดการผิดใจกับพี่น้องทะเลาะกันกับคนในครอบครัว บรรยากาศในบ้านก็จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจก็ได้ และวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ อีกเช่นกัน ดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตรนะคะ สลับเรือนกับดาวศุกร์ ก็ย่อมจะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีมังกร คุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนนะคะอาจจะได้ย้ายงานได้เปลี่ยนแผนก หรือว่าอาจจะได้งานใหม่ก็ได้ ภาพรวมในเดือนตุลาคมนะคะ ชีวิตของคุณก็อาจจะมีความวุ่นวายอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินก็จะย้ายครั้งใหญ่ และดาวหลายดวงนะคะ ที่เป็นคู่ศัตรูกันก็มาโคจรร่วมกันในเรือนการงานอีก มาดูในด้านการงานกันนะคะ ในวันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพการงาน ก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดี ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือชาวราศีมังกรบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน อาจจะลาออกไปแล้วก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ อาจจะได้ลองเอาสินค้าใหม่ๆมาลองขาย ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์จะได้เดินทางมากขึ้นด้วย ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ที่โคจรอยู่ในภพมรณะ ก็ถือว่าดวงดาวจะเข้ามาช่วยส่งเสริม งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ได้ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกดวงการเงินของชาวราศีมังกรอาจจะมีความไม่แน่นอนนะคะเข้ามา นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพระราหูนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณกำลังจะย้ายราศีครั้งใหญ่ แต่เมื่อดาวพระราหูนะคะ ได้ย้ายออกไปในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ก็ถือว่าดวงการเงินของชาวราศีมังกรจะเปลี่ยนไปจากที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะดีมากขึ้น แต่หากใครนะคะที่เคยติดขัดก็จะกลับมามีสภาพคล่องที่ดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวราศีมังกรนะคะ คุณจะมีช่องทางมีรายได้มีเงินทองไหลมามากขึ้น ส่วนของโชคลาภนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนในครอบครัว มาดูในด้านความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวศุกร์ดาวความรักนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพมรณะ สถานการณ์ความรักนะคะ ยังไม่ค่อยดีนะคะ คู่ไหนนะคะ มีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ก็ขอให้มีเวลาทบทวนกันดูนะคะ ว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ และการที่ดาวศุกร์ดาวเสาร์โคจรเล็งกันอีกด้วย ก็จะยิ่งส่งผลนะคะ ให้คุณมีสถานการณ์ของความอึดอัดใจ อะไรมันก็จะดูแย่ไปหมด ส่วนคู่ไหนที่รักกันดีนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีการช่วยเหลือกันในบางครั้ง จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ